สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ พวกเรามาจากวิทยาลัยอาชีวศึกษาสุราษฎร์ธานีค่ะ วันนี้นะคะ พวกเราจะมาจัดทำโครงการสื่อประชาสัมพันธ์ การท่องเที่ยวชุมชนปากกระเดะอำเภอกาญจนดิษฐ์จังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ นี่นะคะเป็นส่วนหนึ่งของรายวิชาโครงงานค่ะ แล้ววันนี้พวกเราอยู่กันที่ไหนคะพี่พิมพ์พี่วิว
ชุมชนปากกระเดะค่ะ
อำเภอกาญจนดิษฐ์จังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วพวกเราก็ไปกันเลย
การเดินทางนะคะปากกระเดะตั้งอยู่ที่ตำบลกระเดะอำเภอกาญจนดิษฐ์จังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ โดยการใช้เวลาจากวิทยาลัยอาชีวศึกษาสุราษฎร์ธานีเป็นระยะเวลา 45 นาที เดินทางมาถึงบ้านปากกระเดะค่ะ ใช้ทางหลวงหมายเลข 401 เลี้ยวซ้ายเข้าอำเภอกาญจนดิษฐ์เข้าสู่ทางหลวงหมายเลข 4177 ประมาณ 4.5 กิโลเมตร เพื่อเข้าสู่ปากน้ำกระแดะค่ะ การเดินทางนะคะสามารถนำรถยนต์ส่วนตัว มอเตอร์ไซค์หรือรถประจำทาง หรือที่เรียกว่ารถเมล์นั่นเองค่ะ สามารถเข้าถึงบ้านปากกระเดะได้เลยค่ะ
ค่ะตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ชุมชนบ้านปากกระเดะนะคะ ซึ่งประวัติความเป็นมาของบ้านปากกระเดะนะคะ เกิดจากชุมชนเกษตรกรรม ชุมชนริมน้ำและชุมชนตลาดค่ะ ค่ะเมื่อประมาณปีพุทธศักราช 2310 นะคะ พื้นที่บริเวณนี้เคยเป็นเมืองท่าเรือที่สำคัญค่ะ เรือใหญ่จากประเทศจีนเข้ามาติดต่อค้าขาย ซึ่งคนในสมัยนั้นนะคะ เรียกว่าบ้านท่าทองใหม่ เดิมเคยขึ้นอยู่กับมณฑลนครศรีธรรมราช ต่อมาสังกัดอำเภอกาญจนดิษฐ์จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ พื้นที่ส่วนใหญ่นะคะ เป็นที่ราบลุ่มริมฝั่งคลองและชายทะเลค่ะ มีลำคลองท่าทองใหม่ไหลผ่านไปออกอ่าวบ้านดอนค่ะ โดยนะคะประชาชนนะคะจะตั้งบ้านเรือนหนาแน่นตามริมฝั่งคลองค่ะ เป็นบ้านเรือนแถวไม้ในตลาดค่ะ โดยในชุมชนนะคะ จะประกอบอาชีพค้าขาย และก็อาชีพประมงค่ะ
ต่อไปนะคะจะเป็นวิธีการทำทองม้วนของร้านป้าตัน บ้านปากกระเดะอำเภอกาญจนดิษฐ์จังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ ทองม้วนของป้าตันนะคะจะมีทั้งหมด 3 รูปแบบด้วยกันคือการทำทองม้วนสด ทองม้วนกรอบ แล้วก็ทองม้วนสองดองค่ะ ทองม้วนสองดองนะคะ หรือที่ชาวบ้านเรียกว่าทองม้วนสองกระดองค่ะ
ค่ะทองม้วนสองดองนะคะจะมีลักษณะกรอบนอกนุ่มในค่ะ จะมีสีรสชาติด้วยกันคือใบเตยฟักทอง มันสีม่วงแล้วก็กะทิค่ะกะทินะคะจะเป็นรสดั้งเดิมค่ะ
ถ้าใครอยากรู้ว่าอร่อยยังไงต้องมาพิสูจน์ที่ร้านป้าตัน มันเป็นขนมที่มีอยู่ที่เดียวก็คือที่นี่บอกเลยมันมีอยู่ที่เดียวที่ไหนก็ไม่มีมีอยู่แต่ที่ปากน้ำกระเดะแห่งเดียว
ต่อไปนะคะ เป็นเส้นทางศึกษาธรรมชาติเชิงระบบนิเวศพื้นที่ป่าชายเลนและชายฝั่งค่ะ เกิดความร่วมมือจากทุกภาคส่วน ให้มีความอุดมสมบูรณ์ ได้จัดทำสะพานข้ามแม่น้ำลำคลอง ตรงนี้นะคะจะเป็นสะพานลิงค่ะที่ทุกคนได้รู้จักกันค่ะ และได้ทำเส้นทางปั่นจักรยานค่ะ
เส้นทางศึกษาธรรมชาติเชิงระบบนิเวศ พื้นที่ป่าชายเลนแหล่งท่องเที่ยวเชิงนิเวศชายฝั่งและขยายพันธุ์สัตว์น้ำ เกิดความร่วมมือจากทุกภาคส่วน ฟื้นฟูป่าชายเลนให้มีความอุดมสมบูรณ์ โดยจัดทำสะพานข้ามแม่น้ำลำคลอง ปรับปรุงทางเดินศึกษาธรรมชาติ จัดทำเรือนเพาะชำชุมชน จัดทำศูนย์เพาะพันธุ์ปูสัตว์น้ำป่าชายเลน เส้นทางปั่นจักรยานและจัดทำหอดูนกป่าชายเลน พร้อมทั้งมีป้ายสื่อความหมายพันไม้ต่างๆ ตลอดเส้นทางศึกษาธรรมชาติเชิงระบบนิเวศ ป่าชายเลนและสัตว์น้ำค่ะ
นี่นะคะ เป็นแหล่งเพาะเลี้ยงหอยนางรมตามธรรมชาติมากที่สุดในเมืองไทยเลยค่ะ
แหล่งเรียนรู้ศึกษาเพาะเลี้ยงหอยนางรม เป็นสถานที่เพาะเลี้ยงหอยนางรมตามธรรมชาติมากที่สุดในเมืองไทย โดยคุณภาพของน้ำบริเวณรอบๆอ่าวนั้น เหมาะกับการเลี้ยงหอยนางรมมากที่สุด เนื่องจากมีลักษณะเป็นน้ำกร่อย ซึ่งเกิดจากการไหลมาของน้ำจืดและน้ำเค็ม โดยน้ำจืดที่ไหลสู่ปากอ่าวนั้น มีมากถึง 16 สาย ทั้งสายเล็กและใหญ่ รวมถึงแม่น้ำตาปี ซึ่งเป็นแม่น้ำสายใหญ่ที่สุด หอยนางรมที่ได้มีขนาดใหญ่ ขาวนวลอ้วน เป็นเอกลักษณ์ที่โดดเด่นของจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ
ต่อไปนะคะจะเป็นปลาตีน ปลาตีนมีลักษณะลำตัวเป็นรูปทรงกระบอก มีหัวขนาดใหญ่ ตามีสองข้าง มีขนาดใหญ่ค่ะ และโปนออกมา ลำตัวนะคะจะมีความยาวได้มากถึง 30 เซนติเมตร ปากโค้งและเฉียงลงเล็กน้อย ปากมีมุมปากยาว สามารถอ้าได้กว้างมากค่ะ ขากรรไกรบนยาวกว่าขากรรไกรล่าง ภายในปากจะมีฟันแบบเป็นฟันเขี้ยวค่ะ แหล่งที่อยู่อาศัย ปลาตีนพบอาศัยตามป่าชายเลนและบริเวณปากอ่าวหรือปากแม่น้ำที่มีน้ำท่วมถึงค่ะ พบอาศัยมากในบริเวณที่เป็นดินโคลนด้วยการขุดรูลึกลงไปในดินสำหรับพักอาศัยและหลบซ่อนตัวในช่วงที่มีน้ำขึ้น ส่วนลูกปลาตีนนะคะจะยังไม่พบการขุดรูแต่จะอาศัยการมุดหลบซ่อนในดินโคลนในช่วงน้ำขึ้นค่ะ เราจะไปต่อกันที่ศาลเจ้าไหหลำ โดยการใช้เวลาการเดินทางระยะเวลา 3 นาทีจากบ้านปากกะแดะไปถึงศาลเจ้าไหหลำค่ะ
ตรงนี้นะคะจะเป็นศาลเจ้าไหหลำปากกะเดะค่ะ คนจีนนะคะที่ได้อพยพจากเรือนะคะ ได้สร้างศาลเจ้าไหหลำไว้ที่นี่นะคะ ตรงนี้นะคะจะเป็นบริเวณรอบๆของศาลไหหลำค่ะ
ศาลเจ้าไหหลำปากกะเดะ ประวัติความเป็นมาของศาลเจ้าไหหลำ คุณตานิกูล ชูลีธรรม ชาวบ้านปากกะเดะ ซึ่งเป็นชาวจีนอพยพจากเกาะไหหลำ ได้เล่าให้ฟังว่าเมื่อ 200 ปีกว่าที่ผ่านมา ตอนนั้นคุณตายังไม่เกิด เป็นเรื่องเล่าขานต่อๆกันมา มีคนจีนโดนพายุซัดมาติดเกาะที่นี่ เมื่อน้ำลงเรือสำเภาของคนจีนไปต่อกันไม่ได้ ต้องรอให้น้ำขึ้น ระหว่างรอก็อยู่ที่นี่ เมื่อน้ำขึ้นก็ถอยออกไป คนจีนที่มาจากประเทศจีนก็อยู่บริเวณนี้ เมื่อเรือสามารถออกไปได้ บางคนก็กลับประเทศจีนไป บางคนก็ไม่อยากกลับ เพราะเขาเห็นว่าทะเลที่นี่อุดมสมบูรณ์ ตอนที่น้ำขึ้นพายุซัดชายฝั่งขึ้นมา ปลา กุ้ง ปู มีเต็มไปหมด ที่นี่น่าอยู่ของกินมีเยอะ บางคนก็ไม่กลับประเทศจีนไปเลย หลังจากที่ชุมชนชาวจีนได้อพยพอยู่ที่ปากน้ำกะเดะแล้ว ได้มีการสร้างศาลเจ้าไหหลำปากกะเดะ โดยนำเทพเจ้ากวนอูและเทพเจ้าองค์108 เพราะสมัยก่อนของคนจีนที่เดินเรือด้วยเรือสำเภาทั้งหมด นับถือเทพเจ้าองค์108 เพราะเทพเจ้าองค์108 เป็นเทพเจ้าที่คอยปกปักรักษา หากใครมาปากน้ำกะเดะแล้ว มาไม่ถึงศาลเจ้าไหหลำปากน้ำกะเดะ ถือว่ายังมาไม่ถึงปากน้ำกะเดะค่ะ
บริเวณตรงนี้นะคะจะเป็นชุมชนของปากกะเดะของคนที่นี่นะคะ จะอยู่ใกล้กับศาลเจ้าไหหลำค่ะ ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับพวกเราสามคนชุมชนบ้านปากกะเดะอำเภอกาญจนดิษฐ์จังหวัดสุราษฎร์ธานี
ค่ะ ถ้าทุกคนอยากลองช็อปชิมเที่ยวไหว้พระก็สามารถที่ได้มาได้ที่ปากกระเดะค่ะอำเภอกาญจนดิษฐ์จังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้พวกเราสามคนขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย